ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำเดือน มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีเมถุนมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธ เราจะเรียกว่าตนุ ตนุเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนนั้น ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือน ปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดคุณก็จะรู้ว่ามีดาวอะไรของคุณตั้งรับ นั่นแหละก็จะเป็นการบอกว่าช่วงนั้นคุณจะเกิดเรื่องอะไร ถ้าไปเจอดาวดีก็เฮง ถ้าไปเจอดาวไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกัน เราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าญาติพี่น้องหลักทรัพย์ ความอบอุ่นในบ้าน ความอบอุ่นในครอบครัวการศึกษา ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็เรามาดูกัน ตนุไปอยู่ในราศีกุมเนี่ยก็สองวันก็คือช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สองหลังจากนั้นในวันที่สามไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีไปอยู่ในเรือนของการงาน เราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกรรมะในวิชาโหรเนาะตนุก็คือตัวเรากรรมะก็แปลว่าวิถีชีวิตแปลว่าการงานแปลว่าความรับผิดชอบนะเกี่ยวเรื่องงานงานการการหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่จะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนจะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ถ้าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวดีตั้งรับ ก็จะประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะคิดหวังเรื่องอะไรยังไงมีโอกาสสำเร็จเลย อันนี้ก็ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีเมถุนที่มีดาวพระพุธอยู่ในภพที่สิบก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเจรจาการตกลงแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ อันนี้ถือว่าโอเคเลย เพราะดาวพุธเนี่ยเป็นเทพเจ้าของการสื่อสาร เป็นเทพเจ้าการค้า พอชาวราศีเมถุนเนี่ยมีดาวพุธอยู่ในเรือนของกัมมะก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนติดต่อเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆ ได้ดีในช่วงนี้ อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุ พันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์นะ พันธุไปอยู่ในเรือนของราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าพันธุไปกัมมะเอาล่ะถ้าเป็นทั่วๆไปก็อาจจะเป็นลักษณะของบรรยากาศในที่ทำงานหรือที่บ้านที่รู้สึกว่าโอเค ช่วงนี้มีความสามัคคีกันในทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะ บางคนเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งช่วงนี้ก็ถือโอกาส สามารถที่จะเคลียร์จิตเคลียร์ใจกับญาติกับพี่น้องหรือคนในบ้าน หรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรยังไงได้หมดเลย เพราะด้วยดาวเนี่ยเขาเป็นอะไรที่มันเล็งกันพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกัน พอเล็งกันเนี่ยเขาเรียกว่าเล็งคือฝั่งตรงข้ามพอตรงกันข้ามปุ๊บเนี่ยก็จะส่งผลเนี่ยให้เกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของบรรยากาศกับงานในลักษณะต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคนะในช่วงนี้ก็ยินดีด้วย ดาวพระพุธที่อยู่ในเรือนของราศีมีน สามถึงสี่เนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ของการตัดสินใจ ห้าถึงสิบห้าเนี่ยเข้าราชาฤกษ์ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองช่วงนี้ก็จะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องของการงานพอสมควรนะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเข้าสมโณฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆเป็นฤกษ์นักบวช แล้วก็จุดที่ให้คุณกับดวงชะตาจะเป็นในช่วงของวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบห้านะเข้านวางปูเอกช่วงนี้จะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตต่างๆดีงามไปหมดเลยส่วนในวันที่ห้าถึงวันที่หกเนี่ยเราจะเข้านวางพิษช่วงนั้นอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายใจบางเรื่องนิดหน่อยหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าปวด ตามเนื้อตามตัวปวดแข้งปวดขาตำแหน่งนี้จริงๆเป็นตำแหน่งข้อเท้านะระวังขาพลิกนิดนึงอ่านะเพราะว่าดาวเวลาเข้านวางพิษเนี่ยมันก็จะเกิดเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังไว้นิดเดียวนะเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพสหชะสหชะเนี่ยแปลว่าคนหมู่มากสังคมออนไลน์การติดต่อการเดินทางระยะใกล้ๆประชาสัมพันธ์ต่างๆไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ช่วงของวันที่หนึ่ง จนถึงวันที่สิบสามเนี่ยอยู่ในราศีกุม เราจะเรียกว่าสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะอันนี้ถือว่าดีนะจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเวลาดาวที่เล็งกันน่ะที่เป็นเจ้าเรือนน่ะอย่างดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์ใช่ไหมไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเรียกว่าเล็งกันจะส่งผลเนี่ยให้ดาวเนี่ย ดีทั้งคู่เลยทั้งสุภะทั้งสหชะทั้งสุภะเนี่ยนะคำว่าสหชะแปลว่าสังคมสุภะแปลว่าสำเร็จก็แสดงว่าจะทำอะไรที่เกี่ยวเรื่องของสังคมมีโอกาสสำเร็จก็ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวเรื่องของการออนไลน์การประชาสัมพันธ์การเข้าหาช่วงนี้ก็จะมีกัลยาณมิตรค่อนข้างที่จะดีแล้วช่วงนี้ก็สามารถที่จะติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างานอะไรต่างๆได้เลยอันนี้ถือว่าดีนะก็ยินดีด้วยกับชาวราศีเมถุนที่มีดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพสุภะก็แสดงว่ามีความเจริญก้าวหน้าเข้ามา ตอนที่อยู่ในราศีกุมหนึ่งถึงสามเนี่ยเข้าเทวีฤกษ์เข้านวางภูเอกจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นเนี่ยถือว่าดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อนัดหมายผู้หลักผู้ใหญ่ประชุมหรือเข้าอะไรยังไงช่วงนี้ดีแล้วก็สี่ถึงสิบสามเนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์เลิกการตัดสินใจต่างๆนะก็ช่วงนี้เวลาตัดสินใจดีก็เฮง ตัดสินใจไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นได้นะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการยกย้ายราศีไปราศีมีนเราจะเรียกว่าสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานช่วงนี้จะค่อนข้างสบายใจเกี่ยวเรื่องของ เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเกี่ยวเรื่องของความสามัคคีช่วงนี้สามารถที่จะทำอะไรเนี่ยจะได้รับความร่วมมือนะกับเพื่อนร่วมงานในลักษณะต่างๆเหตุผลเพราะว่าสหชะเนี่ยมันแปลว่าสังคมหรือคนหมู่มากในเมื่อสังคมหรือคนหมู่มากอยู่ในเรือนของการงานเราก็จะเป็นอะไรที่ สนิทสนม คุยภาษาเดียวกันนะอาจจะเคยมีความขัดแย้งกันอะไรก็มีกันไปแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราสามารถคุยกันในเรื่องของหลักการขององค์กรของบริษัทที่มันเป็นในทิศทางเดียวกันได้ไม่ค่อยจะขัดแย้งกันนะอันนี้ก็ถือว่าดีเวลาสหชากรรมะเนี่ยงานการของเราก็จะได้รับการยอมรับจากสังคมในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคแล้วก็ช่วงนี้เราสามารถที่จะสบายใจในหลายๆอย่างกับสิ่งแวดล้อมบรรยากาศบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือเคืองจิตเคืองใจกับคนข้างบ้านเนาะช่วงนี้ก็สามารถเคลียร์กันได้เหตุผลเพราะว่าสหชับอยู่ในเรือนกรรมะแล้วมีอะไรไม่สบายใจมีอะไรก็สามารถคุยได้บางคนเนี่ยข้างบ้านติดกันเนี่ยบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าอารมณ์อร่วยกันได้นี่ก็สามารถเคลียร์จิตเคลียร์ใจได้นะเว้นแต่ว่าแบบโอ้โหศัตรูคู่อาฆาตอันนั้นก็อันนั้นก็เอาแล้วก็ปล่อยเขาไปตัวใครตัวมันเนาะก็ถือว่าโอเค ดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีมีนย้ายไปในวันที่สิบสี่ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการ ตัดสินใจในลักษณะต่างๆแล้วก็สิบแปดถึงสามสิบเนี่ยเข้าราชาฤกษ์ทำอะไรยังไงช่วงนั้นดีเพราะเป็นฤกษ์สะดวกสบายแล้วก็สามสิบเอ็ดเข้าสมโนฤกษ์ เป็นฤกษ์กลางๆแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในช่วงของวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบเราจะเข้านวางพิษช่วงนั้นก็จะติดต่อหรืออะไรยังไงไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะถ้าเลี่ยงช่วงนี้ได้ก็จะดีเพราะว่าดาวเข้านวางพิษส่วนจุดที่ให้คุณเนี่ยจะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่สามสิบเลยอันนี้ถือว่าดีนะจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพลาภะ ลาภะก็แปลว่าง่ายๆราบรื่นสะดวกโยธินรายได้สองรายได้สาม หรือความโชคดีต่างๆนะ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิก เราจะเรียกว่าภพปัญหา และอุปสรรคที่เราเรียกว่าภพอรินะความอึดอัดใจความไม่สบายใจหนี้สินนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ในช่วงของวันที่หนึ่ง จนถึงวันที่สิบสี่เนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ย ไปอยู่ในราศีมังกรนะเขาเรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนของอันเนี้ยไม่ค่อยดีนะ ลาภะมรณะเนี่ย คำว่าลาภะก็แปลว่าง่ายๆราบรื่นใช่ไหมมรณะก็แปลว่าดับศูนย์ นะ ต่างถิ่นแดนไกลหรือความไม่สบายใจอะไรก็สุดแท้แต่เนาะพอลาภะไปมรณะก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะก็ช่วงนี้ใครจะมาเยี่ยมเยียนมาขอยืมหรืออะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะแล้วก็ลาภผลเราที่เคยได้ง่ายๆก็อาจจะสะดุดอาจจะมีคู่แข่งหรืออาจจะมีคนทำให้เราเสียลาภผลในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้เพราะว่า เวลาลาภะตกมรณะเนี่ยมักที่จะเป็นเช่นนี้อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนอลิ อลิแปลว่าอุปสรรคอลิแปลว่าหนี้สินนะอลิไปอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะก็แปลว่าศัตรูหมดไปศัตรูแพ้ภัยตนเองปัญหาที่ทุกข์ที่เครียดจบได้แต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยมันจะกลายว่าทุกข์ ทุกข์เกี่ยวเรื่องของปัญหาที่เจอณปัจจุบันเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ มันก็ทำให้เราเครียดทำให้เราวิตกกังวลบางทีมีเรื่องที่อยู่ในใจอะไรเงี้ยก็บอกกับใครไม่ได้มันเลยกลายเป็นเครียดสะสมมันเลยกลายเป็นความเครียดที่เรามีความรู้สึกว่ามันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหน่อยนะถ้าบังเอิญคุณมีดาวพระอังคารเป็นกาลกินีนะก็อันนี้ก็ให้ระมัดระวังเดี๋ยวดาวก็ย้ายแล้วนะก็พยายาม ทำจิตทำใจของตัวเองนะให้แบบ มีทัศนคติในแง่บวกและอะไรที่มันเป็นปัญหาก็ค่อยแก้ไปนะประมาณนี้ นะดาวพระอังคาร ที่อยู่ในราศีมังกร หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ยเข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์ ซึ่งเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงอันนี้ถือว่าฤกษ์ดีเวลาโดนอะไรโดนไม่ไม่หนักหรอก แล้วก็วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเข้าเทสาตรีก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวคนหมู่มาก แล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในช่วงของวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดจะเข้านวางปลูกเอกช่วงนั้นก็สามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ แล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังเลยไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเลยจะเป็นในช่วงของวันที่แปดจนถึงวันที่สิบนะเราจะเข้านวางพิษหลังจากนั้นดวงดาวจะเดินดีแล้วจะไปย้ายเข้าในราศีกุมในวันที่สิบห้าไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีอันนี้แหละสุดยอดแล้วเขาเรียกว่า perfect แล้วอะไรอะไรที่ติดติดขัดขัดยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเนี่ยมาหมดเลยนะเพราะคำว่าลาภะแปลว่าโชคดีดาวโชคดีวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีกุมเขาเรียกว่าลาภะสุภะไม่ว่าจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็จะมีคนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือจะมีโอกาสเข้ามาต่างๆความรู้ความสามารถสามารถแปลสภาพเป็นรายได้สองรายได้สามมีคนมาจ้างงานจ็อบเสริมอะไรต่างๆเพราะลาภะแปลว่ารายได้พิเศษไงสุภะก็แปลว่าสำเร็จก็แสดงว่าช่วงนี้มีคนมา จ้างงานเราเยอะขึ้นมีคนมาให้เราทำพิเศษงานพิเศษอะไรต่างๆมากขึ้นแล้วก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมากขึ้นและจะเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะเก็งกำไรหรือจะทำอะไรยังไงได้มันจะมีความโชคดีเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดท่านใด บังเอิญมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรโอ้อันนี้จะยุ่งนิดนึงนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนอลิอลิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยบางทีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะนะถ้าอังคารเป็นกาลกินีนะปัญหาต่างๆจะเยอะนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการอิจฉาริษยาเกี่ยวเรื่องของรายได้ผลประโยชน์เนี่ยเพราะว่าดาวอังคารอีกภพเรือนมาจากเรือนลาภะไง ที่มีปัญหาก็มีปัญหาจากนั่นแหละผลประโยชน์ขัดกันเราไปขัดผลประโยชน์เขาเขาไปขัดผลประโยชน์เราอะไรเงี้ยมันก็เลยมีปัญหาบางทีแย่งตำแหน่งกันบางทีแย่งผลงานกันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยส่งผลให้อาจจะมีลักษณะของการบูลลี่กันนิดนึงนะใส่ร้ายป้ายสีทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเครียดเครียดเหมือนกันนี่ก็ให้เรารู้มุมนะก็ให้ดูสีหน้าเอาอ่ะคือบางทีเราเราจะรู้แหละว่าช่วงเนี้ยคนไหนเป็นมิตรคนไหนไม่เป็นมิตรเนี่ยนะคนไหนที่อิจฉาริษยาเราหรือพูดกับเราลับหลังไม่ดงไม่ดีเนี่ยก็ให้เรารู้ไว้ช่วงนี้เพราะว่าอลิไปอยู่ในเรือนสุภะและมักที่จะ คนที่ไม่หวังดีกับเราเนี่ยเรามักจะมองเห็นในช่วงนี้นะประมาณนี้แล้วก็พยายามอย่าไปค้ำประกันให้ใครอย่าไปช่วยเหลือใครช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองไปก่อนถ้าเกิดดาวอังคารคุณเป็นกาลกินีนะก็ควรไม่ไปช่วยเหลืออะไรใครทั้งสิ้นเพราะว่าเราจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะประมาณนี้ดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีกุมถือว่าดีนะสิบห้าถึงยี่สิบสามเนี่ยเข้าเทสาตีเลิกเดินทางท่องเที่ยวเลิกเข้าหานั่นแหละ แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดนี้เข้าเลิกดีเลยเทวีเลิกเลิกสะดวกสบายทำอะไรก็จะสบายช่วงนั้น ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดนึง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ อีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนที่ดีเราจะเรียกว่าภพกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตไปอยู่ในภพดีเรือนดีมาก คนที่มีดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะเป็นคนที่โชคดีชาวราศีเมถุนเป็นหนึ่งในราศีที่โชคดีที่สุดในสิบสองราศีนะเพราะว่ากัมมะแปลว่าวิถีชีวิตใช่ไหมวิถีชีวิตที่ไปอยู่ในเรือนลาภะที่แปลว่าง่ายๆเนี่ยช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะติดจะขัดอะไรยังไงก็สุดแท้แต่มันจะมีทางออกเสมอถ้าคนไม่ช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะมีวัตถุมงคลอะไรยังไงช่วงนี้ส่งเสริมชาวราศีเมถุน สุดๆเหตุผลก็เพราะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยท่านเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวครูบาอาจารย์ ทีเนี้ยเราระลึกถึงท่านเราสวดมนต์เราอะไรเงี้ยท่านก็จะช่วยนะถ้าเกิดคนไม่ช่วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแล้วเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะเปลาภะจะหยิบจะจับอะไรเนี่ยมันจะมีโอกาสไปหมดจากคนที่แบบ ไม่มีอะไรเลยปกติไม่ฟุกไม่อะไรนะพอช่วงเนี้ยดาวมันจะฟุกเยอะมากเลยคำว่าฟุกเยอะมากหมายถึงว่าบังเอิญโชคดีอ่ะเขาเรียกว่าไงนะคนอื่นเขาได้ผลประโยชน์อะไรเราไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนบางทีเขามาบอกกล่าวนู่นนี่แล้วก็ได้โชคตามเขาเพราะอะไรเพราะกรรมะไปอยู่ในเรือนของลาภะเพียงแต่ว่าตอนนี้ดาวไปกองอยู่ในราศีกุมเลยกระตุ้นจริงๆเนี่ยพฤหัสอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่สิบเก้าเมษายนปี หกหกแล้วแต่มาโชคดีจริงๆเนี่ยมาโชคดีช่วงนี้ช่วงที่ดาวอยู่ในราศีกุมกันเยอะๆเนี่ยแหละเนี่ยจะมาโชคดีกันช่วงนี้แหละก็เลยส่งผลให้ชาวราศีเมถุนหลายๆท่านนะมีโชคดีมีโอกาสมากมายเลยในช่วงนี้ก็คนตกงานมีเกณฑ์ได้งานหรือมีคนมาซื้อตัวหรือมีคนมาจ้างงานที่มันแพงขึ้นนะหลายอย่างเลยโอกาสต่างๆเข้ามาเยอะมากก็ยินดีกับชาวราศีเมถุนด้วยอีกภพเรือนหนึ่งมาจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในเรือนของลาภะก็ได้รับผลดีจากคู่สัญญาต่างๆบางคนมีการซื้อขายบางคนมีการแลกเปลี่ยนบางคนมีการ แสดงผลประโยชน์อะไรยังไงกันช่วงนี้ถือว่าโอเคถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะดีด้วยนะและดาวพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีด้วยเขาเรียกว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์ เป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์สำหรับชาวนระอุดมเกณฑ์นะอันนี้ก็ยินดีด้วยแล้วคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาจีบเยอะและแต่ละคนนี่เป็นสายเปย์ทั้งนั้นนะก็เลือกเอานะว่าคนไหนเนี่ยถูกโฉลกถูกจริตอะไรกับเราแต่โดยทั่วไปตามความหมายก็คือเป็นคนที่ ถ้าถ้าคนที่ถูกโฉลกที่สุดนะจะเป็นแบบลักษณะดาวพฤหัสก็เป็นคนที่มีคุณธรรมใจดีใจเย็นแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะอันนี้ก็จะถูกโฉลกกับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนหลายๆคนก็ช่วงนี้มีแฟนที่ค่อนข้างจะโอเคนะ ค่อนข้างจะโอเคค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนี่ยมีความเพียบพร้อมถ้าเป็นผู้หญิงก็สามารถฝากชีวิตไว้ได้เลยช่วงนี้นะก็ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับด้วยด้วยดาวเดินดีก็จะได้โชคจากคู่สัญญาน่ะหรือไม่ก็เกี่ยวเรื่องของการค้าอะไรต่างๆก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอันนี้ไม่เสียเลยดาวพฤหัสเดินดีได้ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยอันนี้เป็นโชคของราชาถือว่าดี ก็ยินดีด้วยดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีเมษ ก็เข้าฤกษ์ดีด้วยเข้าฤกษ์มหัทโนแห่งฤกษ์เลยฤกษ์เศรษฐีใหญ่ก็ถือว่าถือว่าเวลาได้อะไรก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะก็โอเคอยู่ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพวินาศ วินาศก็แปลว่าหมดตัวกักขังจองจำไม่คาดคิดไม่คาดฝันขาดทุนล้มละลายอันนี้ไม่ค่อยดีนะต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือไม่ก็โลกส่วนตัวสูงอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ย ดีมาจากภพดีเขาเรียกว่าภพของปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาแน่นอน หนึ่งถึงแปด เนี่ยไม่ดีเวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยตกอยู่ในเรือนมรณะเก็งกำไรอะไรก็ขาดทุนเล่นหวยเล่นหุ้น นะก็มีปัญหาไอ้ช่วงเนี้ย หนึ่งถึงแปด เนี่ยไม่ดีควรอยู่เฉยๆควรอยู่นิ่งๆแล้วก็อย่าไว้ใจบุตรบริวารลูกหลานและคนไหนที่เป็นสายแบบ การพนันหรือเสี่ยงโชคหรืออบายมุขช่วงนี้ไม่ให้คุณนะเพราะว่าเวลาปุตตะตกมรณะเนี่ยอันนี้จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นและอีกภพเรือนนึงเนี่ยมาจากเรือนไม่ดีเขาเรียกว่ามาจากเจ้าเรือนวินาศวินาศไปอยู่ในเรือนของ มรณะเนี่ยและเชื่อมโยงกับคำว่าปุตตะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของความประมาทเลินเล่อถ้าเกิดคนไหนเป็นสายเสี่ยงชอบเสี่ยงช่วงนี้หยุดก่อนไม่ไม่ให้คุณกับดวงชะตานะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอันนี้ก็มาเตือนคนที่แบบออกแนวชอบเสี่ยงอะไรประมาณนี้ดาวไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่อันนี้ต้องระมัดระวังเลย นะดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีมังกร หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงสาม เนี่ยเขาเลิกดีเขาเรียกว่าเข้านวางภูเอกภูมิปโลแห่งเลิกทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีแล้วก็วันที่สี่จนถึงวันที่แปดเนี่ยเข้าเทสาตีเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะก็ถือว่าดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนราศีมังกรไม่ค่อยดีแต่หลังจากนั้นจะดีแล้ว ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ไปสถิตอยู่ในราศีกุมแล้วก็เจอกับดาว พระอังคารเนาะที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ปุตตะลาภะเจอกันเมื่อไหร่ในภพสุภะเนี่ยจะเก็งกำไรจะทำอะไรเนี่ยช่วงนี้โอเคเลยตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยเก็งกำไรเก่ง แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคหรือคนให้โอกาสเราต่างๆนะอันนี้ถือว่าดีมากเลยปุตตะไปสุภะนะทำอะไรยังไงก็มีคนช่วยสินค้าผลิตภัณฑ์ก็ดีลูกหลานบุตรหลานก็คอยช่วยแล้วก็จะมีผลในเรื่องของการปกครองในลักษณะต่างๆก็คือตั้งแต่ดาวศุกร์ย้ายมานี่คือบอกได้เลยว่าชาวราศีเมถุนคิดหวังสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงอันนี้ยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดท่านใด มีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีจร นะก็อาจจะมีคนอิจฉาเยอะนิดนึงเพราะว่ามาจากเจ้าเรือนวินาศ วินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยคนก็ ค่อนข้างที่จะ หวังดีประสงค์ร้ายพอสมควรนะดูหน้าให้ออกเพราะว่าคำว่าวินาศไปอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยมันแปลว่าอิจฉาริษยาทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วก็ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือเนี่ยอาจจะมีที่ทางทิศทางเนาะที่เปลี่ยนไปหรือเขาหมดอำนาจหรือเขาเกษียณก็ได้หรือเขาอาจจะช่วยเหลือเราไม่ได้ในลักษณะต่างๆถ้าบังเอิญมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีอันเนี้ยจะยุ่งแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีบอกได้เลยว่าปังปุริเยเปปุริยัง ทำอะไรยังไงก็มีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะอันนี้ก็ยินดีด้วยดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีกุมเก้าถึงสิบสามเนี่ยเข้าเทสาตีเลิกเข้าหานะอยากสำเร็จก็ต้องเข้าหา แล้วก็วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่เข้าเทวีฤกษ์นะเป็นฤกษ์นางพญาช่วงนี้จะทำอะไรเนี่ยจะราบรื่นนิดนึง แล้วก็ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเข้าเพชฌฆาตก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจ ตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งรุ่นจุดที่ไม่คุณจะเป็นในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สองวันนะ เข้านวางพิษช่วงนี้ก็ไม่ควรจะทำอะไรจุดที่ให้คุณก็คือในช่วงวันที่ยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เราจะเข้านวางภูเอกทำอะไรช่วงนั้นถือว่าปังปุริเยเปปุริยังนะก็ถือว่าดีนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเราจะเรียกว่าภพมรณะ นะ ก็ลุ้นอย่างเดียวว่าอย่าให้เสาเป็นกาลกินีเท่านั้น ถ้าเสาเป็นกาลกินีอันนี้ล้มทั้งกระดานเลยถ้าเสาไม่เป็นกาลกินีจะเทียบเท่าเสาเป็นเกษตราธิบดีเพราะเมื่อก่อนเนี่ยดาวเสาร์ท่านเป็นเจ้าเรือนในราศีกุม เท่ากับว่ากลับบ้านตัวเองเป็นเกษตรเขาเรียกว่ามีความสำเร็จที่มั่นคงจะทำอะไรยังไงเนี่ยสำเร็จหมดโครงการต่างๆที่ทำมาก็ได้รับผลประโยชน์ที่ที่คุ้มค่าแล้วกันเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวช้าเป็นดาวนานเป็นดาวสัมปทานเนี่ยพอเป็นเกษตราธิบดีเทียบเท่านะคือท่านเป็นสองเรือนน่ะทั้งมังกรและกุมนะ ถ้าเป็นเกษตรนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะจะให้ผลดี นะก็จะสำเร็จเรื่องของการหาราผลจะสำเร็จเรื่องของการลงทุนโอกาสต่างๆเข้ามาหมดมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือแต่ถ้าเป็นกาลกินีจะเอาคำว่ามรณะ ไปอยู่ในเรือนของสุภะก็แสดงว่าขาดที่พึ่งที่อาศัยไปพึ่งพาอาศัยใครก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหรือเขามีนัยยะซ่อนเร้นหรือเรามีความรู้สึกว่าเราไม่คุ้มหรือบางทีมีความรู้สึกว่าหลอกใช้ คนใส่ร้ายป้ายสีคือถ้ามีเสาเป็นกาลกินีนี่คือปวดหัวตึบอ่ะนะเพราะว่าลำพังดาวเสาร์อยู่ในภพของสุภะเนี่ยก็ไม่ดีแล้วยังมีทั้งดาวอังคารมีทั้งดาวศุกร์เข้ามาผสมลงด้วยเนี่ยบอกได้เลยถ้าดาวพระเสาร์ปีนี้เป็นกาลกินีอันนี้ก็ ค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรก็อย่าประมาททั้งปวงแค่นั้นถือว่ารอดนะถ้าเราไม่ประมาทอะไรก็สุดแท้แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะแค่นั้นเองนะต่อไป นะดาวพระเสาร์เนี่ยที่อยู่ในราศีกุมก็ยังคงเสวยฤกษ์ดี เอ่อฤกษ์เทวีฤกษ์ก็เป็นฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์นางพญาฤกษ์สะดวกสบายแต่จุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยจะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบสาม จนถึงสิ้นเดือนเลยเพราะตอนนั้นเข้านวางพิษจะตัดสินใจหรือทำอะไรในช่วงของวันที่ยี่สิบสามเนี่ยถึงสิ้นเดือนเลยอันนี้ไม่ให้คุณนะก็ให้ระมัดระวังไว้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึง ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุม เราจะเรียกว่าภพสุภะ สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนทำอะไรก็สำเร็จความดีงามต่างๆไปอยู่ในเรือนของการงานอันนี้ก็ต้องบอกว่าโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของโอกาสในลักษณะต่างๆถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้ความชำนาญการพิเศษเรามีสิ่งที่คนอื่นไม่มีช่วงนี้จะงานเยอะงานมากงานดกประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมและเป็นคนที่ทำงานละเอียดทำงานดีเป็นช่วงที่มีชื่อเสียง มีถ้ามีโล่แจกก็ได้โล่อะนะเพราะอะไรเพราะคำว่าสุภาพกรรมะผลงานที่เราทำเนี่ยแสดงชื่อเสียงได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ยังมีดาวพระเกตุเนี่ยเข้าไปสมทบช่วยด้วยนะอันนี้เขาเรียกว่าราหูทรงยศ กว่าจะโคจรมาเจอกันทีเนี่ยก็นานพอสมควรแหละนะ ราหูกับพระเกตุเนี่ยเขาเป็นองค์เดียวกันก่อนที่จะถูกตัดนะถูกตัดมาครึ่งบนเป็นยักษ์ครึ่งล่างเป็นหางพญานาคนะก็เลยกลายเป็นว่าเวลากลับมาเนี่ยส่งผลให้มีฤทธิ์มีเดชในเรื่องของอะไรเรื่องของงาน นะชาวราศีเมถุนเนี่ยจะประสบผลสำเร็จเรื่องของงานเรื่องของโอกาสเรื่องของลาภผลอะไรต่างๆเนี่ยด้วยอิทธิพลของพระราหูกับดาวพระเกตุช่วยกันก็ยินดีด้วยนะก็เว้นแค่เฉพาะตอนที่เกิดคาดบนท้องฟ้าเท่านั้นเองช่วงวันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบหกเท่านั้นเองที่ช่วงนี้ไม่ควรทำอะไรเพราะมันจะเกิดจันทรุปราคาเนาะนะ มันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดหนึ่งนะก็จะมีลักษณะของราหูอมจันทร์เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยนะก็ให้ระมัดระวังหน่อยแค่นั้นเองนะยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะเอาละนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเนาะแต่ถ้าเกิดท่านใดสะดวกจริงๆก็กดหัวใจให้อาจารย์หน่อยเพราะว่าตอนนี้เหมือนอาจารย์เนี่ยจะโดนปิดกั้นการมองเห็นนะนะก็คลิปเนี่ยออกไปก็คนดูแค่หลักร้อยเองนะก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเห็นคลิปเท่าไหร่ก็ กดหัวใจเนี่ยจะเป็นการเปิดการมองเห็นเท่านั้นเองนะยังไงก็ช่วยอาจารย์นิดนึงนะแล้วก็อยากจะให้อาจารย์ทำคลิปเกี่ยวเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่องของอาจารย์ด้วยช่องทาง Super Thanks นะก็ขอบคุณมากก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ